Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
Forward Your Challenge นะคะอยู่ไปด้วยกันกับเรานะคะคุณผู้ฟังเราจะอยู่กับ playlist ไปแบบนี้นะคะตั้งแต่บ่ายสามยาวๆกันไปเลยกับ ซี ไอ เอ็ม บี เริ่มต้นอันดับที่สิบสองกับใช่หรือเปล่านะคะแว่นใหญ่และแน่นอนเราก็มาที่แค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนะคะต่อที่กักตัวปล่อยจอยและปิดท้ายที่จริงๆเพลงที่คุณผู้ฟังบอกว่าไม่เป็นไรเปิดช้าได้เราจะอยู่ไปด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อความที่บอกว่าอยากให้พี่อ้อมเนี่ยสุขภาพดีเพราะว่า จะได้ฟังกันไปยาวๆ เอ๊ะมันเป็นคำอวยพรอะเนาะ <laughs> ก็ก็เหมือนกันอ้อมก็อยากให้คุณผู้ฟังแบบแข็งแรงนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเคยได้ยินคำว่าไม่ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐมันไม่ใช่แค่โรคทางกายนะคะคุณผู้ฟังมันหมายถึงโรคทางใจด้วยในที่นี้คือถ้าเรามีความเป็นอยู่ที่สบายใจ ไม่เป็นทุกข์ไม่โกรธไม่หงุดหงิดหรือไม่ทำให้จิตใจเราขุ่นมัวอันนี้ถือว่าเป็นความสบายเป็นความแบบโชคดีที่แบบ แบบเยอะเข้าไปอีกเพราะอะไรโรคทางกายเรายังสังเกตได้นะคะ โรคทางกายเนี่ย ปวดหัวตัวร้อนมันบอกแล้วมันทำให้เรากลับมาสังเกตตัวเองอ๋อไปซื้อยาไปหาหมอ แต่โรคทางใจหลายๆครั้งอะ ขนาดมีคนบอกว่าเราป่วยหรือเปล่าเรายังไม่เชื่อเลยเพราะเรามุ่งมั่นที่จะเชื่อว่าฉันปกติแต่หลายๆครั้งบางทีมันมาจาก แผลในอดีตหรือความกดทับอะไรบางอย่างมันก็อาจจะทำให้เรามีความไม่สบายใจข้างในและบางครั้งพอมันเกิดขึ้นบ่อยๆมันก็อาจจะมีผลกับสารเคมีใดๆก็ได้และหลายๆครั้ง การที่เราเยียวยาตัวเราเองโดยการไปใช้ยายาในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นยาเสพติดด้วยนะคะยาแก้ปวด หรือยานู่นยานี่อะไรอย่างเงี้ยหนักเข้าบางคนก็อาจจะไปใช้สารเสพติดที่ยอมรับได้อันนี้บางกรณีนะคะสารเสพติดที่ยอมรับได้ในสังคมไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรืออะไรหรือบางคนก็หนักขึ้นเรื่อยๆเพราะสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเยียวยาเขาให้หายจากความ เจ็บป่วยในใจแล้วพอมันได้ผลก็ใช้ไปเรื่อยๆจนติดสิ่งหนึ่งที่บางคนอาจจะไปติดยาสิ่งหนึ่งก็อาจจะมาจากตรงนี้ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะคะคุณผู้ฟังมันอาจจะเป็นไปได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขอบคุณสำหรับคำอวยพรที่แบบให้เราไม่ป่วยคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันไม่ป่วยทั้งกายไม่ป่วยทั้งใจเป็นสิ่งที่ดีนะคะขอบคุณสำหรับข้อความอื่นๆที่ส่งมาฟ้าหลังฝนที่ลำพูนอากาศแจ่มใสเย็นสบายหวังว่าแอปของเราจะคุยกันชัดเจนแล้วก็ได้ยินเพลงที่ชัดด้วยนะคะรวมไปถึง คนที่ขอเพลงใหม่ของน้องบิวกินรอสักครู่ชั่วโมงหน้าเปิดให้แน่นอนนะคะได้แน่ๆขอบคุณสำหรับคำทักทายสวัสดีพี่อ้อมพระโขนงเอกมัยทองหล่อเมฆดำกำลังก่อตัวการจราจรทั้งสองฝั่งไหลลื่นตามสัญญาณไฟครับนั่นก็หมายถึงช่วงเอกมัยทองหล่อแปลว่าวันนี้การจราจรยังอยู่ในขั้นที่โอเคถึงแม้เขาจะบอกว่าให้เราเฝ้าระวังอะไรก็ตามในขณะที่คุณผู้ฟังบอกว่าเพิ่งได้รับบัตรบริจาคอวัยวะมาค่ะพี่อ้อม แค่ได้ทำก็รู้สึกอิ่มใจแล้ว หวังว่าจะได้เกิดประโยชน์กับคนอื่นในวันที่เราไม่อยู่ ก็ดีใจด้วยนะคะ ที่คุณผู้ฟังได้เลือก เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทำบัตรบริจาคอวัยวะ หลังจากนี้เราต้องดูแลอวัยวะของเราให้ดีที่สุด ให้เต็มที่ที่สุดถูกไหม เพราะว่ามันจะได้เป็นเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะ อนุโมทนากับคุณผู้ฟัง ใครอยากทำอะไรทำ จริงๆอ้อมว่าเรื่องของการให้เป็นสิ่งที่ดีเสมอนะคะ เพราะอ้อมคุยกับรุ่นน้อง นี่นางก็ส่งข้อความมาถาม พี่พี่ พี่จะฝาก คืออ้อมกำลังจะทำอะไรบางอย่างฝากรุ่นน้องไปใช่ปะ พี่เอาป้ายไวนิลไหม อีบ้า ใครมันก็แกล้งใช่ปะ เอาป้ายไวนิล ใครจะไปประดับประโชว์ป้ายไวนิล ไม่ต้องไปบอกอะไรใครทั้งนั้น นึกออกไหม จะป้ายไวนิลด่ากันไปอีก คือก็สนุกสนุกกันดี หมายถึงว่าในในการที่เราพูดกันเองหลังบ้านเนี่ยนะคะ แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่ทำก็คือ เราก็คงจะต้องช่วยกันล่ะค่ะคุณผู้ฟัง เพราะวันนี้เนี่ย หลายจังหวัดอะกำลังมิดเลยอะ หนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นมีอุบล ใช้คำว่าหนึ่งในนั้นนะคะ มีอีกหลายจังหวัดบางบานที่อยุธยาเนี่ยโดนบ่อยมาก เอ่อ บางคนเนี่ยก็จะได้เห็นรูปว่าเจดีย์เคยอยู่บนดินตอนนี้จะแทบเป็นกลางน้ำแล้ว ที่ที่อยุธยา จังหวัดเลย หรือว่าเพชรบูรณ์ คือหลายจังหวัดหนัก แล้วก็อุบลเนี่ยหนักหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คงได้แต่หวังใจว่าภาครัฐจะเข้าไปช่วยได้เร็วที่สุด และสิ่งที่น่าสนใจคือการถอดบทเรียน เราหวังว่าปีห้าสี่เนี่ยที่เราเคยโดนกันหนักๆทั่วประเทศอะนะคะ แล้วลงมาที่กรุงเทพทุกอย่างหนักไปหมดเลยเนี่ย เราอยากได้ยินคำว่าไม่ต้องกังวล ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบปีห้าสิบสี่อีก เรามีการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดแบบนั้น อย่างเงี้ยว่ามันเป็นถ้อยคำที่น่าได้ยินมากกว่า มันไม่ถึงปีห้าสี่หรอก อันนี้มันเหมือนนั่งรอให้มัน เอ๊ะจะถึงไหมนะ ไม่ถึงคือโชคดีของเรา ไม่สิ เราต้องมั่นคงแล้วต้องบอกว่าต่อให้มันจะมาเหมือนปีห้าสี่ เรามีการป้องกัน เพราะเราได้บทเรียนมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ให้มันเกิดซ้ำ ไม่ใช่คำว่ามันไม่ใช่ปีห้าสี่ มันไม่หนักขนาดนั้น เราไม่อยู่กับการทำนายทายทักไม่แวะ
E F M Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต
แน่นอน ศุกร์นี้เจอกันนะคะ ต้อนรับ เราจะเรียกแอลลี่ว่าน้องก็ได้ในบางที เพราะทุกคนเรียกแอลลี่ น้องแอลลี่ แต่ทางเราถ้ารู้จักผ่านพ่อเนี่ย เออ เราก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าพอลูกปิ่น ลูกพี่เจ เราก็บังคับให้หลานเรียกพี่อยู่แล้ว ตั้งแต่เด็กพี่อ้อม เพราะฉะนั้นแอลลี่ก็ต้องเรียกดีเจทุกคนว่าพี่ เจอกับแอลลี่ค่ะคุณผู้ฟัง สองทุ่มครึ่ง จนถึงสี่ทุ่มและหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม ที่เราเปิดสายกันไว้นะคะ สามทุ่มเป็นต้นไปกับสินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย สำหรับคนมีเครดิต แอดไลน์เลย at ซี ไอ เอ็ม บี Personal Loan ค่ะ
E F M Fandom Live.